ทำการเพิ่มข้อมูลพื้นฐานโดยการคลิกที่ข้อมูลพื้นฐาน ท่านจะพบกับหน้าต่างข้อมูลพื้นฐานซึ่งประกอบด้วยข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลคนขับ ข้อมูลรถ ข้อมูลลูกค้า และข้อมูลสถานที่ เมื่อคลิกที่ข้อมูลส่วนตัว ท่านสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวที่ท่านได้กรอกไว้ในตอนลงทะเบียน เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มบันทึก เมื่อคลิกที่ข้อมูลคนขับ ท่านสามารถเพิ่มคนขับรถได้โดยการคลิกปุ่มเพิ่มคนขับรถ ทำการกรอกข้อมูลและเลือกภาพของผู้ขับรถ เมื่อทำการกรอกข้อมูลของคนขับเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกดำเนินการ หากท่านต้องการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของคนขับรถ สามารถคลิกที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัว ทำการแก้ไข เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกดำเนินการ หากท่านต้องการลบข้อมูลคนขับรถ ให้คลิกที่ลบข้อมูล ท่านจะพบกับหน้าต่างการแจ้งเตือนยืนยันการลบข้อมูล ให้คลิกตกลง เมื่อคลิกที่ข้อมูลรถ ท่านสามารถเพิ่มข้อมูลรถได้โดยคลิกที่ปุ่มเพิ่มรถ ทำการเลือกภาพรถ และกรอกข้อมูลของรถ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ปุ่มดำเนินการ หากต้องการแก้ไขข้อมูลรถ ให้คลิกแก้ไขข้อมูลรถ เปลี่ยนแปลงรายละเอียดของรถ แล้วคลิกดำเนินการ หากต้องการลบข้อมูลรถ ให้คลิกที่ปุ่มลบข้อมูล ท่านจะพบกับหน้าต่างการแจ้งเตือนยืนยันการลบ ให้คลิกตกลง เมื่อคลิกข้อมูลลูกค้า ท่านสามารถทำการเพิ่มลูกค้าได้โดยการคลิกที่เพิ่มลูกค้า ทำการกรอกรายละเอียดของลูกค้า เลือกประเภทลูกค้า กรอกเบอร์โทรศัพท์ กรอกเบอร์โทรสาร กรอกอีเมล กรอกเว็บไซต์ กรอกที่อยู่ เมื่อทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกดำเนินการ หากต้องการแก้ไขรายละเอียดของลูกค้า สามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ทำการแก้ไขข้อมูล และคลิกดำเนินการ หากต้องการลบข้อมูลของลูกค้าให้คลิกที่ลบข้อมูล ท่านจะพบกับหน้าต่างยืนยันการลบข้อมูล ให้คลิกตกลง เมื่อคลิกที่ข้อมูลสถานที่ ทำการเพิ่มสถานที่ โดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มสถานที่ เลือกภาพสถานที่ กรอกชื่อสถานที่ เลือกจังหวัด เลือกอำเภอ เลือกแขวงหรือตำบล และกรอกรหัสไปรษณีย์ เลือกประเภท กรอกชื่อบริษัท กรอกรายละเอียดของข้อมูล เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกดำเนินการ ท่านสามารถสร้างระบบแผนที่ได้โดยการกรอกข้อมูลสถานที่ หรือลากหมุดสีแดงมาปักไว้ในแผนที่ ระบบจะทำการบันทึกลองจิจูดและละติจูดให้อัตโนมัติ หากต้องการแก้ไขข้อมูลสถานที่ สามารถคลิกที่แก้ไขข้อมูลสถานที่